ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับ TNT TV <coughs> วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเกมยิงปืนนะครับ เข้าไป ให้คุณโหลดแอป FPS แล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออก ต่อไปก็กดสร้าง กดที่รูปกระดาษแล้วให้กดเลือก จะเอาอันนี้ แล้วก็ใส่ชื่อห้อง ผมจะใส่ชื่อห้องเป็นอย่างนี้นะครับ กดโอเคเลยนะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ <coughs> วันนี้ผมไม่สบายนะครับอาจจะเสียงแหบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับให้คุณกดเข้า อันที่5นะครับ ถ้าคุณกดตรงนี้เลย นี่เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วมันจะมี แล้วมันก็จะมีอย่างนี้นะครับ โอเคให้คุณกด ตรงนี้เลยนะครับ กดแล้วให้คุณสร้างโวนะครับ <coughs> นี่นะ เดี๋ยวนะครับ ตอนแรกเราจะต้อง เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเอาอันนี้มา แล้วให้ใส่เข้ากับนี้แล้วก็ใส่ให้ตรงกันนะครับถ้าใส่ไม่ตรงกันก็จบเลยนะครับ โอ้โห ทำใหม่เลยนะครับ ถ้าใส่ผิดก็ต้องทำใหม่หมดเลยนะครับ ทำใหม่เลยนะครับ ผมจะเอา3x3นะครับ อาจจะได้ยินเสียงโอ้โห อาจจะได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ มันยากตรงวางเนี่ย ยุ่งมากเลยนะ ยุ่ง โคตรยุ่งเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็คือกำแพงนะครับ โอเค ต่อไปก็กำแพง ต่อนะ สร้างต่อไปนะครับ โอเค สร้างเสร็จแล้วก็ออก นะครับ ให้คุณกดอันที่3กดอันนี้ แล้วไหลลงมานะ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้คุณกดเข้าไป เนี่ย นี่นะ ให้คุณกดเข้าไป ถ้ามันไม่มีอย่างนี้ก็ ให้คุณกดโอเค กดย้อนกลับ กดสร้างนะ แล้วให้คุณสร้างปืนตัวเองนะครับ จะสร้างปืนผมนะครับ แล้วก็ โอเค สร้าง ปืนของคุณจะสร้างเป็นยังไงก็ได้นะ แต่นี่ปืนผมนะ สีเหลืองคือด้านจับ นะครับของผม โอเค ต่อไปก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วกดออก ก็อันที่3เหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้ไหลลงมา อันนี้หน้าปืนผม แล้วส่วน อันที่มีหมายเลข50นี้ อันนี้คือ damage นะครับ ผมจะเอา damage 1นะครับ โอเค ยิงออกมาเป็นอะไรนะครับ ผมไปสร้างก่อนนะครับ ยิงออกมาของผมเป็นอย่างนี้นะครับ ทำอะไรก็ได้อะ โอเค แล้วก็กด ด้านล่าง กดด้านล่างเลยนะครับ โอเค อันนี้คือเป้านะครับ เอาให้คุณ สร้างต่อนะครับ อย่างลบ โอเค ถ้าคุณเล่นไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะทำยังไง อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ โอเค สร้างเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ กดตรงนี้ กดอันที่3แล้วก็เอาด้านบนที่เรายิงออกมาเป็นอะไรเนาะ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้คุณ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเสียงให้กดตรงนี้เลยนะครับ ผมเลือกเสียงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ ต่อไปก็ให้ท่านผู้ชมกดด้านบนนะครับ แล้วมันจะมีอย่างนี้นะครับ คุณจะสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้คือปีศาจที่เข้ามาโจมตี อันนี้คือปีศาจที่ยิงนะครับ ผมจะเอาปีศาจที่ยิงนะครับ แล้วให้คุณ ใส่ตัวปีศาจ เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปวาดตัวปีศาจก่อน ปีศาจของคุณไม่ต้องเหมือนปีศาจของผมก็ได้นะครับ วาดลูกกระตาก่อน ใส่หน้า ปีศาจของคุณจะเป็นอย่างยังไงก็ได้นะ โอเค ปีศาจของผมเสร็จแล้วนะให้คุณกดอันที่3กดตรงนี้ ให้คุณเลือกหน้าตาปีศาจของคุณที่คุณวาดนะครับ อันนี้ใส่ damage ที่ปีศาจยิงมาครับ damage 13โอเค แค่นี้นะครับคุณกดโอเคกดตรงนี้กดอัน แล้วก็ กด แล้วให้คุณใส่ปีศาจที่คุณ โอเคแค่นี้ให้คุณกดปุ่มสีเขียวนะ แล้วเราก็สามารถเล่น มันได้เลยนะโอ้ยโอ้ย แอะ นี่นะครับ ผมแพ้แล้วนะครับ คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย